สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ วันนี้ก็ มารายการพิเศษหน่อยจากห้าง DUHOME หัวทะเลนะครับ สถานที่ อุปกรณ์ก่อสร้างมากมายระดับแบรนด์ดังๆนะครับ วันนี้จัดงานใหญ่งาน Exclusive Purview ชื่อภาษาไทยเปิดประสบการณ์ เหนือขีดจำกัดนะครับ วันนี้ก็จะมีศิลปินนะครับ รับเชิญมาหนึ่งท่าน มาในงานนี้ แฟนๆที่จะตามมาก็ตามมาทันนะครับ วันนี้เล่นกันกลางแจ้งเลยกลางแจ้งร้านด้านหน้าเลย แอร์อาจจะไม่เย็นเพราะแอร์ไม่ถึงนะครับคงไม่ว่ากัน ทุกๆครั้งเราจะ ต้อง ทุกๆครั้งเราจะอยู่ในห้องแอร์นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสงสัยคนจะเยอะนะครับ คนจะเยอะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวตัดหน้ากล้องให้ดูนะครับ ตรงนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่กำลังเดินช้อปปิ้งกันอยู่ค่ะ ที่ DUHOME นครราชสีมาค่ะ วันนี้คุ้มถูกดีต้องที่ DUHOME นั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าสำหรับในช่วงนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มาเปิดประสบการณ์ที่เหนือขีดจำกัดอย่างแน่นอนตั้งแต่ในวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 ธันวาคมนี้นั่นเอง นั่นคือเราจะพาทุกท่านมาพบกับ Hisense Exclusive Preview Beyond the Limit ค่ะ เปิดประสบการณ์เหนือขีดจำกัดก่อนใครกับกิจกรรม Exclusive สำหรับ VIP ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะได้มาลงทะเบียนกันแล้วค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่มีการซื้อสินค้าจากทาง hisense นะคะ วันนี้เราก็จะให้สิทธิ์ของคุณลูกค้าในการลงทะเบียนค่ะ ซึ่งเรามีการติดต่อคุณลูกค้าไปบ้างแล้ว ตอนนี้คุณลูกค้าท่านไหนที่มาลงทะเบียน 100 คนแรก ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ดูด้วยสายตา ยังมีไม่ถึง 40 คนเลยค่ะ ยังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าสิทธิ์นะคะตอนนี้เราให้สิทธิ์สำหรับคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้านะคะที่เคยซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าจากทาง hisense ของเรากันมาแล้ว และมาลงทะเบียนภายในงานเนี่ย 100 ท่านแรก สิทธิ์ของเขาได้อะไรกันบ้าง สิทธิ์วันนี้ค่ะอย่างน้อยๆเลยมาลงทะเบียนเร็ว จะจองที่นั่งอยู่แล้วค่ะว่าได้ใกล้ชิด Exclusive เพราะวันนี้ทุกท่านจะได้ Meet and Greet ค่ะ กับคุณออยธนาใครที่ เป็นแฟนคลับอยู่แล้ว หรืออยากจะอยู่แบบใกล้ชิด อยากจะถ่ายรูปค่ะแนะนำรีบๆมาได้เลยนะคะ 100 ท่านแรกสำหรับในการลงทะเบียนค่ะ จะได้เป็นคูปองเงินสดมูลค่าถึง 1,000 บาท ซึ่ง 1,000 บาทนี้กติกาของเราทำยังไงบ้าง เมื่อนำไปใช้ค่ะง่ายๆ
กราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมสุชาญ ปรีชาญปรีชา Sales Director BAY เป็นผู้บริหารบริษัท hisense อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัด ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทาง DUHOME ที่ได้ให้โอกาสบริษัท hisense ได้เป็นส่วนหนึ่งได้สร้างประสบการณ์นะครับสำหรับลูกค้า VIP ในวันนี้ ตลอดเวลา 2 ปีนะครับกว่าๆ hisense และ DUHOME เป็นพันธมิตรร่วมกันในการนำสินค้านวัตกรรม และสินค้าที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงเข้ามาวางจัดจำหน่าย นะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าให้ลูกค้าสามารถช็อปและสามารถเลือกสินค้าที่มีคุณภาพมากที่สุด และคุ้มค่าทางด้าน value ด้านคุณภาพ ด้านประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีชั้นสูงที่สามารถจับต้องได้เข้าใจถึงและสัมผัสได้ง่าย อย่างเช่นทีวี 100 นิ้ว หรือเครื่องซักผ้าโรมันฮอลิเดย์สไตล์วินเทจที่ลูกค้าเดินอยู่ในบูธรวมถึงตู้เย็นที่เป็นหน้ากระจกดำแล้วก็ตู้เย็นที่เป็นหน้ากระจกขาวนะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกค้า VIP ที่เป็นคนสำคัญของเรา สามารถจับจ่ายเลือกสินค้าใน DUHOME สาขารวมถึง DUHOME สาขาโคราชณวันนี้นะครับ สามารถช้อปปิ้งนะครับ เพราะ DUHOME เป็นพันธมิตรที่ดีของเรา แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของ DUHOME ในวันนี้และอนาคตต่อไป สุดท้ายนี้ทาง hisense หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะให้ลูกค้า VIP คนสำคัญที่อยู่ณที่นี้ ให้สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับสูงของ hisense และสามารถเข้าใจและสัมผัสได้ทดลองใช้สินค้าที่มีคุณภาพ รวมถึงเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ และตอบสนองของครอบครัวยุคใหม่ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้แก่กับลูกค้า VIP คนสำคัญในวันนี้ ขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณสุชาติกิติปรีชาค่ะ
ที่มาดูกันมาร่วมสนุกแล้วก็มาช้อปปิ้งกัน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็น ผมว่าเนี่ย สถานที่ผมเลย ชอบทำบ้านชอบอยู่บ้านเนี่ยก็คือนี่แหละเขาต้องจ้างผมแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าอย่างไลฟ์สไตล์เราอะเราส่วนมากครับก็อย่างคุณลิฟที่รู้ๆกันอยู่นะครับก็ทำ YouTube เขามีรถบ้าน
ค่ะ
คือเขาชอบท่องเที่ยว
อ่า
พี่ลิฟเนี่ยอย่าไปจ้าง
จ้างผมดีกว่า
นี่ต้องจ้างผมเพราะส่วนมากถ้าไม่มีงานเนี่ยผมอยู่บ้าน
เออ เออ
ชอบอยู่บ้านชอบแต่งบ้าน แล้วก็มีความสุขการอยู่บ้าน ถ้าไม่มีงานนะผมอยู่บ้านทุกวันเลย แล้วก็อย่างปีที่ผ่านมาก็อยู่บ้านเกือบทุกวันเลย
เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆจ้างพี่ออยดีกว่าพี่ลิฟค่ะ
หยอกครับหยอกหยอกอันนี้ล้อเล่นนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ ถ้ามีพี่ลิฟมาก็จะได้ฟังเพลง ลิปออยแบบเต็มเต็มนิ้วก้อยนะฮะดูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นเต็มรูปแบบได้นะครับแต่ว่าถ้ามาคนเดียวก็อาจจะแบบ
<laughs> ค่ะ
แตกต่างนิดนึงนะฮะ
แตกต่างนิดนึงเมื่อกี้ก็ได้รู้ในเรื่องของความรู้สึกไปแล้วแต่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะอยากจะติดตามแล้วช่วงนี้ไม่ทราบว่าพี่ออยมีผลงานอะไรบ้างจะเป็นการแสดงร้องเพลงหรือจะเป็นภาพยนตร์บ้างคะ
ช่วงนี้เป็นงานร้องเพลงซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็จะมีงานร้องเพลงตาม ทุกที่ฮะทุกที่ที่ให้เราไปเราก็ไปหมดนะฮะก็มีต่างจังหวัดด้วยมีในกรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็มีต่างประเทศด้วยบ้าง ครับผม
งานร้องเพลงเป็นหลักก็เหมือนเมื่อกี้เลยสร้างความสนุกสนานให้ทุกท่านค่ะและต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามได้ทางไหนอะคะพี่ออย
จริงๆแล้วมี น้องๆเขาทำแฟนเพจไว้ให้ก็จะไปดูได้ครับว่า
ค่ะ
พี่ออยกับพี่ลิฟมีงานวันไหนบ้างมีงานที่ไหนบ้างอะไรเนี่ยครับก็จะมี
อ่า เผื่ออยากจะไปติดตามหรือตามไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ครับผมก็ตามได้หรือ มาที่นี่ ก็เจอกันได้นะฮะอย่างวันนี้ก็ได้เจอกันนะครับผม เอ๊ะอะไร
<laughs> แล้วถ้าเกิดว่าในช่วงนี้ถ้าย้อนชีวิตนะคะในเรื่องของชีวิตประจำวันของพี่ออยเนี่ยค่ะพี่ออยให้ความสำคัญกับอะไรเป็นพิเศษที่เวลาที่เราเดินเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าDUHOMEเนาะก็จะกว้างขวางใหญ่โตเลยแต่ให้ความสำคัญอะไรพิเศษเวลาที่เรามาเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างคะ
เดี๋ยวนะให้ความสำคัญ
จะเลือกซื้อใช
อะไรเป็นพิเศษสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า
่ ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเดินเข้ามาสมมุติว่าเราเดินเข้ามาที่DUHOMEเนี่ยเดินไปแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าปุ๊บ เอ๊ะอะไรที่แบบเราอยากจะซื้อใช่
ชอบดูที่สุด จริงๆนะผมว่า อะไรที่เราขาดมากกว่าตอนนั้นนะฮะก็จริงๆแล้วอ่ะมันก็สำคัญหมด เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการอย่างเช่นสมมติว่าอ่ะถ้าสมมติ สำคัญเท่าๆกันหมดเพราะว่าอย่างสร้างบ้านใหม่
ค่ะ
ขาดทุกชิ้นก็ต้องซื้อทุกชิ้นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่ใช้บ่อยสุดผมว่าทีวี
อ่า
เพราะว่าน่าจะติดซีรีส์ติดดูหนังฟังเพลงอะไรเดี๋ยวนี้ทีวีทำได้ทุกอย่างเลยสมาร์ททีวีทำได้ทุกอย่างแล้วก็ น่าจะให้ความสำคัญมากกว่าอย่างอื่นนิดนึงแต่จริงๆแล้วก็พอๆกัน
ก็พอๆกันถ้าสมมุติว่า
ครับผมแล้วก็ แอร์
แอร์ไม่ได้เลยเพราะว่าร้อน
ไม่ได้เลยใช่ไหมเมืองไทยเมืองไทยยังไงก็ต้องเปิดนะครับก็นิดนึงฮะเราพยายามทำให้บ้านเราเย็นโดยที่ไม่เปิดแอร์นี่โอ้โหมันยากนิดนึง
ต้องมี ยากมาก
นะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่เปลี่ยน
เปลี่ยนบ่อย
อยู่เรื่อยๆลองจากทีวีก็แอร์นี่แหละ
ให้ความสำคัญที่
ต้องเปลี่ยน นะครับ
ต้องมี
ครับผม
<laughs> ต้องมี
ต้องมีเลยฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกเนี่ยในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแล้วเราจะเลือกจากอะไรราคาความคุ้มค่าหรือพี่ออยมองตรงไหนมากคะ
ส่วนมากจะ มองความคุ้มค่า นะครับแล้วก็ ดีไซน์อาจจะเป็นเรื่องรองผมว่าความคุ้มค่าราคาแล้วก็ คุณภาพอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ดูว่าอะไรที่คุ้มเหมาะสมราคาแล้วก็เฮ้ยมันน่าสนใจ แล้วก็เลือกซื้อครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ออยจะต้องเลือกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในนี้มีคำถามอยู่ว่าถ้าพี่ออยจะต้องเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นขนาดใหญ่ ทีวี ตู้เย็น แอร์ เครื่องซักผ้า อะไรที่ พี่ออยคิดว่าจะเลือกเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
จริงๆแล้วจะต้องเป็นทีวี แต่ทีวีเพิ่งเปลี่ยนไปก็ตัดทิ้ง
<laughs>
<laughs> ส่วนแอร์ผมว่าแอร์ครับ
แอร์
ใช่ครับเพราะว่า อย่างที่บอกคือขาดไม่ได้เลยแล้วก็เปิดทุกวัน เปิดบ่อยมากแล้วก็เขาน่าจะแบบทำงานหนักอะถ้าจะเปลี่ยนลำดับต่อไปก็น่าจะเป็น แอร์ใช่ครับ
แอร์ พูดง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าพี่ออยเนี่ยไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนแล้วไปพักที่ไหนไม่มีทีวีก็ได้ แต่แอร์ต้องมี
จริงๆถ้าเป็นต่างจังหวัด ถ้าเป็นกลางคืนนะ เพราะว่าส่วนมากผมจะไปถึงประมาณเย็นๆไปร้องเพลงเสร็จก็ประมาณดึกๆแล้วนะครับก็เล่นคอนเสิร์ตเสร็จส่วนมากผมนอนไม่เปิดแอร์นะ
เพราะ
เพราะว่ากลางคืนมันก็มีความเย็นอยู่แล้วผมจะเปิดแอร์กลางวันมากกว่าวันที่ร้อนจัดๆแล้วแบบโอ้ไม่ไหวแล้วก็คือต้องเปิดแอร์ส่วนมากจะเปิดแอร์กลางวันถ้าเป็นโรงแรมต่างจังหวัด คือถ้าใคร จะต้องดูแลผมเนี่ยก็คือง่ายมากก็คือผมไม่มีแอร์ก็ได้
ไม่มีแอร์ก็ได้
ไม่มีทีวีก็ได้ คือโรงแรมยังไงเราก็นอนได้หมดคือลิปออยเราโตมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยนะครับก็คือโดนพักโรงแรมมาทุกรูปแบบเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรากินง่ายนอนง่ายมากกว่า
ค่ะ กินง่ายนอนง่าย
ครับผม
แน่นอนค่ะว่าวันนี้พี่ออยก็ได้ตอบคำถามของเราไป เยอะมากๆแล้วเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พี่ออยเนี่ยให้ความสำคัญในการเลือกกันด้วยและสำหรับในช่วงท้ายนี้นะคะ
แต่ผมมีคำถามนะเมื่อกี้นั่งคุยกับทีมงานก็เลยถามว่าจริงๆอ่ะข้อมูลดูโฮมเนี่ยผมเนี่ยขับรถผ่าน
อ่ะได้ ได้ ค่ะ
แล้วผมจริงๆผมเพิ่งเห็นนะว่าเฮ้ย มันคืออะไร ของเกี่ยวกับบ้านใช่ไหมแล้วมันใหญ่มากแล้วผมก็แบบยังไม่มีโอกาสที่แวะเข้ามาดูว่าจริงๆแล้วข้างในอ่ะคืออะไรบ้าง
อ่า
ก็เลยถามกันว่าอ๋อ คือ ตั้งแต่มีพื้นที่เปล่า มีขายทุกอย่าง อุปกรณ์ก่อสร้าง ของตกแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือเอาเสื้อผ้าเข้าไปอยู่ได้เลย
ใช่
แต่ขาดอย่างเดียวของกิน
ของกิน
ใช่ดูโฮมยังมีของกินน้อย
<laughs> ต้องเพิ่มเติมของกินเวลามาช้อปปิ้งพอเราหิวเราก็ต้องซื้อนิดนึง
จริงๆอาจจะไม่จำเป็นเขาก็เน้นของเกี่ยวกับบ้านจริงๆของอยู่ในบ้านก็ของกินนะ
อ่า ของกินก็มีช่วงนี้ก็จะมีแผนกเป็นเครื่องใช้
เออ อ่า
บ้างแล้วพวกแฟบขนมมีแต่
เริ่มมี
มีน้อย
จริง
เริ่มมี
ๆหัวใจหลักของดูโฮมคือของเกี่ยวกับบ้านมากกว่าใช่ไหมของแต่งบ้าน
ค่ะ ใช่
ของทำบ้านของสร้างบ้านนะฮะ
ของทำบ้านของสร้างบ้าน
ครับผม
ให้หนึ่งคำถามมีไหมคะหนึ่งสองสามไม่มีปิดจบค่ะ <laughs> เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนู่นนู่นนู่น ถาม หนุ่มน้อย
ถามว่า
หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยอยากถามอะไรพี่ออย ถามว่าอะไรครับ
ถามลุง
เออ พี่ออยกับพี่ลิฟพี่ออยเนี่ยคิดว่าใครหล่อกว่ากัน
พี่ออยกับพี่ลิฟ แล้วแต่คนชอบ
เออ
ถ้าคนชอบตีตีก็จะบอกพี่ลิฟหล่อ ถ้าคนชอบ แบบนี้
เข้มเข้ม
ก็จะบอกพี่ออยหล่อก็คือพี่ออยดูดีส่วนพี่ลิฟไม่ดูดีกว่า
อ่า
นี่ไม่มาบูบีซะเลย
เข้าใจ <laughs>
<laughs> อุ้ยมีแฟนคลับพี่ลิฟมาด้วยวันนี้หนึ่งคนเนี่ยอุ้ยได้ถ่ายเป็นหลักฐานไปแล้ว
เออ
หยอกนะหยอก
<laughs> ค่ะก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วพอสนุกหอมปากหอมคอกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะทั้งจากทาง
ครับผม
DUHOME นะคะแล้วก็ทั้งจากทาง hisense ขึ้นมาถ่ายรูปกับทางพี่ออยเรียนเชิญทุกๆท่านเลยค่ะ ยิ้มเลยค่ะยิ้มเยอะๆเลยนะคะ ขออนุญาตมองกล้องหลักก่อนนะคะ กล้องหลักกล้องไหนนอยกมือขออนุญาตมองกล้องหลักก่อนนะคะ กดไลค์ mini heart ค่ะขออนุญาต mini heart ค่ะ ปล่อยมือธรรมดาเรียบร้อยเป็นแบบทางการค่ะ ค่ะและขออนุญาตนะคะเราจะมีมอบของที่ระลึกไว้ให้สำหรับคุณออยด้วยนะคะซึ่งในโอกาสนี้นะคะจะเป็นของที่ระลึกจากทาง DUHOME นะคะ และเราก็จะมีของที่ระลึกนะคะจากทาง hisense มอบให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะและอีกหนึ่งชิ้นค่ะเป็นของที่ระลึกจากทาง hisense นะคะมอบให้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณผู้บริหารทุกๆท่านค่ะพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ และต่อไปบอกเลยว่าพิเศษมากๆค่ะ เพราะทุกท่านภายในงานที่เราได้รับเชิญมาเห็น